สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคุณหมอปาล์มสวัสดีคลินิกอันยอง และก็สวัสดีน้องเปโย ก็สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขพันธุ์ชิวาวาไซส์เล็ก น้ำหนักอยู่ที่ประมาณไซส์สองกิโลถึง สามจุดห้า กิโลก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวที่มีโรคประจำตัว ซึ่งโรคประจำตัวของเขาก็คือเป็นโรคหัวใจ ซึ่งภาวะโรคหัวใจก็มักเกิดกับสุนัขพันธุ์เล็กและก็สุนัขที่มีอายุเยอะๆตัวนี้อายุก็ให้ทายน่าจะทายไม่ถูกมั้งอายุประมาณสิบแปดปี ซึ่งตัวนี้วันนี้เป็นอะไรก็อยู่ในมาตรวจรักษากับคุณหมอเนื่องจากภาวะของเอ่อเหมือนกับหายใจไม่ออก ซึ่งตรงนี้ก็มีปัจจัยด้วยเนื่องจากความร้อนแล้วก็ออกไปข้างนอกมา แล้วก็บวกกับโรคหัวใจด้วย ภาวะนี้ตามที่คุณหมอปาล์มตรวจคุณหมอปาล์มคิดว่าเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ค่ะก็เท่าที่ตรวจร่างกายนะคะ จากอาการตอนมาเนี่ยก็จะค่อนข้างหอบเยอะนะคะ ไม่สามารถยืนได้แขนหน้าทั้งสองข้างเหยียดเกร็งนะคะ แล้วก็เหมือนไม่ค่อยได้สติเท่าไหร่ แล้วก็หน้ากระตุกนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ยืนไม่ได้ทรงตัวไม่ได้ค่ะ ก็จากการตรวจร่างกายนะคะ ก็พบว่าอุณหภูมิขึ้นสูงนะคะ แต่อาจจะยังไม่สูงมากเนื่องจากว่าเขาเหมือนสามารถระบายความร้อนได้แล้วเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอาการทางระบบประสาท ก็มองว่าอาจจะเกิดจากลมชักก็ได้ หรือว่าเป็น heat stroke ก็ได้ รวมทั้งเจ้าของบอกว่าน้องล้มลงไปกับพื้นนะคะ เหมือนเป็นลมนะคะ อันนี้ก็คือเรียกภาวะเหมือน collapse เป็นลมจากโรคหัวใจก็ได้ สองสามอย่างนี้รวมกันนะคะ ทำให้เขาแบบอยู่ในสภาพที่เหมือนอาการค่อนข้างหนักนะคะ นอนนอนตะแคงแล้วก็แขนขาเหยียดเกร็งค่ะ แล้วก็หอบหายใจถี่ๆ เดี๋ยวเราก็จะมีช่วงภาพของภาวะที่หอบหายใจนะคะ
ซึ่งการหายใจก็เป็นการหายใจที่หายใจลำบากแล้วก็ตอนนั้นค่อนข้างที่จะขาด ขาดสติแล้วแล้วก็ ต้องอยู่ในออกซิเจนซึ่งตัวนี้ คุณหมอก็ได้รักษาไปด้วยการให้ ออกซิเจนในการช่วยหายใจแล้วก็ให้ยาไป ซึ่งภาวะตัวนี้อันตรายขนาดไหนคะถ้าสมมุติว่าสภาพการหายใจของ น้องหมาที่เป็นแบบนี้
คือถ้าเกิดเป็นภาวะก่อนหน้านี้ที่นอนตะแคงแล้วก็หอบอ่ะถ้าไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ได้รับการอยู่ที่อุณหภูมิที่เย็นนะคะ ไม่ได้รับออกซิเจน รวมทั้งไม่ได้รับยาที่ช่วยลดการอักเสบลดบวมของสมองค่ะ ก็การที่จะกลับคืนมาก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ หรือว่าแย่ลง เพราะว่าไม่สามารถระบายความร้อนได้นะคะ การหมุนเวียนในร่างกายผิดปกติ สำหรับคนนี้เนี่ยเราให้การรักษาด้วยการเปิดเส้นนะคะ เปิดหลอดเลือด ให้น้ำเกลือด้วยเพื่อที่จะเพิ่มการหมุนเวียนของหลอดเลือดในร่างกาย ให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงทุกๆอวัยวะได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยร่างกายเกิด อาการชัตดาวน์หรือว่าแฮงก์ไปเนี่ยทำให้การหมุนเวียนของเลือดต่างๆ ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ย ผิดปกติไปเลือดไปเลี้ยงไม่พอออกซิเจนไม่พอสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ ร่างกายก็ไม่สามารถที่จะ reverse กลับคืนมาได้ค่ะ แต่ว่าคนนี้เนี่ยได้รับการรักษาที่ทันท่วงที แล้วก็ตอบสนองต่อยาที่ให้ไปค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่า เราให้ทั้งยาลดบวมของสมองนะคะ ให้ยากันชักนะคะ ระงับชัก ลดการเกร็งของร่างกายนะคะ รวมทั้งวิตามินต่างๆที่ช่วยบำรุงสมอง บำรุงประสาท ให้กระตุ้นให้ระบบต่างๆกลับมาเป็นปกติค่ะ ก็ประมาณนี้
สำหรับตัวนี้เรียกว่าเป็นภาวะฉุกเฉิน ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดอาการประมาณนี้ ก็อย่าชะล่าใจโดยเฉพาะช่วงอากาศที่มันมีอากาศร้อนค่อนข้างที่จะสูง มันจะส่งผลให้สัตว์ป่วยที่แบบ มีภาวะเรื่องของหัวใจทำให้แบบอาการรุนแรงกว่าภาวะสัตว์ที่เขายังปกติแล้วก็อายุยังไม่เยอะเท่ากับตัว ตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราเหมือนกับกู้ชีพขึ้นมาด้วย การใช้ ออกซิเจนเทอราปี
อืม
ซึ่งออกซิเจนเนี่ยสำคัญในสภาวะไหนบ้าง
สำหรับออกซิเจนนะคะ ก็เหมาะกับสัตว์ป่วยที่อยู่ในภาวะขาดออกซิเจนค่ะ เช่นมีน้ำท่วมปอด หายใจลำบาก ช่องอกมีปัญหา รวมทั้งชัก หรือว่าเป็น heat stroke มานะคะ ก็ เป็นภาวะที่ล้วนแล้ว การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนอาจจะผิดปกติไป รวมทั้งสมองอาจจะไม่ได้สั่งการ ได้อย่างเต็มที่ในการหายใจหรือว่าแบบแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ รวมทั้งมีปัญหาในช่องอก เช่นมีน้ำท่วมปอด มีน้ำในช่องอก ช่องอกเป็นหนอง หรือว่า มีโดนกัดนะคะ อกทะลุนะคะ การความดันในช่องอกเปลี่ยนแปลงไปทำให้แบบ การที่จะพยายามที่จะหายใจหรือว่าแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยมันน้อยลงนะคะอีกทั้งยังมีภาวะที่เขาเรียกว่าอุบัติเหตุนะคะ เกิดไส้เลื่อนช่องอกก็คือกระบังลมเนี่ยฉีกขาด อาจจะโดนกระทบกระแทกรถชนตกจากตึกที่สูงหรือโดนกัด กระบังลมฉีกขาดไส้ต่างๆที่อยู่ในช่องท้องไหลไปกองรวมกันในช่องอก อันนี้ก็ทำให้ ปริมาตรในช่องอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปปอดไม่สามารถที่จะขยายตัวได้นะคะ เพราะว่ามีไส้ต่างๆมาแทรก ก็ทำให้เป็นภาวะที่ขาดออกซิเจนได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะทำให้เนื้อปอดเนี่ยขยายได้อย่างเต็มที่ในช่องอกค่ะ
สำหรับตัวนี้เราจะ เอาออกจากออกซิเจน เราก็มีการเทสสัญญาณที่เป็นสัญญาณปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยงได้จากอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มต้นจาก ดูหรือว่าตรวจจากอาการที่เขาหายใจถี่น้อยลง อาจจะทำการตรวจนับนะคะ อัตราการหายใจค่ะว่าเออกลับมาเป็นปกติแล้วหรือยัง พอกลับมาเป็นปกติแล้ว เราก็อาจจะต้องลองเริ่มที่จะ หยุดอลองปิดออกซิเจนดูนะคะ ว่าอยู่ในห้องปกติได้ไหม หากอยู่ในห้องปกติได้ก็อาจจะเริ่มเทสการตอบสนองอย่างอื่น เช่นการเริ่มทานน้ำทานอาหารนะคะ การที่สัตว์ป่วยสามารถฟื้นมาทานน้ำทานอาหารได้เองเป็นปกติเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าบางตัวขนาดอยู่ในภาวะปกติยังไม่ไม่ทานข้าวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าคนนี้เพิ่งเจ็บป่วยหนักนะคะ แล้วก็เพิ่งฟื้นตัวการที่ตื่นมาแล้วกินข้าวนี้โอเค เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ก็ค่อนข้างปกติ สามารถวางใจได้ระดับหนึ่งที่ว่าจะจะพอกลับบ้านได้ไหม ก็ ดูจากการตอบสนองต่างๆ ก็ค่อนข้างดูดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาวะการ หายใจลำบากหรือว่าภาวะของการฮีทสโตรกร่วมกับโรคหัวใจในชิวาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณเจ้าของที่ให้เราดูแล แล้วก็ขอบคุณน้องที่ยังสู้ต่อไป แล้วก็ยังกลับมาใช้ชีวิตได้ เราหวังว่าน้องจะแข็งแรงต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ